สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนครับผม มื้อนี้ผมจักรินรถมือสองครับ มีรถมานำเสนอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อีซูซุดราก้อนครับผม คันนี้นะครับผม เป็นกระบะตอนเดียวนะครับ ไว้ขี่เข้านาเข้าไฮ่เข้าสวนนะครับผม ดาวน์ 19,000 เด้อพี่น้องเด้อ ขายดาวน์เด้อ ขายแบบเงินดาวน์นะครับผม ถ้าแบบเงินสด 79,000 ครับผม ถ้าแบบเงินดาวน์ ดาวน์ 19,000 ครับผม พี่น้องสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับเด้อนะครับ ส่ง 3,000 บาท 35 งวดนะครับผม ดาวน์ 19,000 นะครับผม ดาวน์ 19,000 ส่ง 3,000 บาท 35 งวดนะครับ อันนี้ผ่อนกับผมนะครับผม ผ่อนกับผม บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านก็ออกรถได้ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนเด้อนะครับ คนค้ำต้องเป็นคนในหมู่บ้านหัวตะขวางนะครับผม นี่ครับ ที่อยู่หลักแหล่งชัดเจนนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับผม อันนี้ผ่อนกับผมนะครับเด้อ อาจจะแพงแน่สำหรับพี่น้องนะครับผม ก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะ กว่าที่ผ่อนหมดนะครับผม นะฮะ กว่าที่ผ่อนหมด มันก็บ่แม่น ถ้าอยากซื้อเงินสดก็บ่อยากเสียดอกหลายก็ซื้อเงินสดเลยที่พี่น้องเด้อนะครับผม แต่มันบ่ได้ดอกหลายนะครับ อันนี้คือดอกนะครับเนาะ ก็ต้องกู้เงินมาลงทุนคือกันนะครับพี่น้องเด้อ ผ่อนธนาคารคือกัน สำหรับพี่น้องที่อยากได้นะครับผม แบบสบายๆ มีเงิน 19,000 วางปุ๊บปั๊บ รับรถเลยพี่น้องเด้อ ส่งเดือน 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท 35 งวดเด้อครับเด้อ นะครับผม ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ นะครับ อีซูซุดราก้อนนะครับผม นี่ สนใจก็โทรมาแล้วกันเด้อนะครับผม นี่ รถอยู่บ้านแต้ ตำบลธาตุนะครับ ในกรณีที่กำเงินมาแล้วมาเบิ่งรถนี่ สิบ่ได้รถเมือบ้านนะครับเด้อ ผมต้องไปตรวจบ้านก่อน แต่ถ้าบ่มาให้ผมขับไปบ้านเลยก็ได้รถอยู่บ้านเลยนะครับผม ในมื้อนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งห้องเครื่องก่อนนะครับ อีซูซุดราก้อนนะครับผม โอ้ ได้บางคักเลยคันนี้ ภาษีต่อให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ภาษีก็ต่อให้ คุณ 69 แล้ว นี่ สนใจก็โทรมานะครับผม ดาวน์ 19,000 3,000 บาท 35 งวด นี่นะครับผม เครื่อง 2,500 นะครับผม นี่นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมา ถ้าอยากได้รถไปใส่เข้าสวนเข้าในข้างใน มีเงินหน่อย มีเงินหน่อยนะครับผม ก็โทรมานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ 093 373 6126 เด้อพี่น้องเด้อ 093 373 6126 นะครับ โทรมานะครับผม ดาวน์ 19,000 สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน คนค้ำต้องเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน รับรถเลยในวันนั้นครับผม นี่นะครับ ฝากไว้ครับพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนก็แล้วกันนะครับผม สนใจก็โทรมานะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย ไว้บ่ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ